สวัสดีค่ะ เที่ยวเมืองสารคามกันต่อนะคะ นี่วงเวียนสมเด็จเจ้าพ่อเมืองมหาสารคามค่ะ หลังจากนั้นเราก็ตรงไป อันนี้อาชีวศึกษามหาสารคามนะคะ เราจะตรงไปเรื่อยๆค่ะ เข้ากลางเมืองค่ะ ตอนนี้ สิบเอ็ดโมงจะเที่ยงแล้วนะคะ อันนี้บรรยากาศด้านนอก เด็กนักศึกษาเต็มเลยมากินข้าวกินปลานะคะ นี่ค่ะ อันนี้ข้างหน้าก็จะเป็นเซเว่นนะคะ แล้วก็จะมีวัดเป็นวิไล การอาชีพค่ะ วิไลอาชีวะค่ะ ศึกษามหาสารคามค่ะถ่ายบรรยากาศให้ดูค่ะ นี่บรรยากาศเมืองมหาสารคามนะคะ อันนี้ตำบลตลาดค่ะ ตำบลตลาดจังหวัดมหาสารคามค่ะ หลังจากนั้นดิฉันก็จะออกซ้ายตรงนี้นะคะ นี่ค่ะ ออกซ้ายแล้วตรงไปเลย เราจะทะลุแถวบิ๊กซีแถวมมสแถว เอ่อ สะพานแม่น้ำชีแล้วก็โผล่ไปกาฬสินธุ์นะคะ น้องหญิงถ่ายบรรยากาศวิวสวยๆให้เพื่อนๆดูจ้า อันนี้ก็ตัวเมืองมหาสารคามนะคะ นี่ค่ะ ข้างหน้าก็จะเป็นตลาดนะคะ อันนี้ก็จะเป็นธนาคารกสิกรไทย เอ๊ะธกสค่ะ เนี่ยศูนย์การค้าเขาอยู่ข้างในนะคะ อะไร เราก็จะขับรถตรงไปเรื่อยๆนะคะ ตรงไปจ้า นี่ค่ะ อันนี้ก็ธนาคาร กรุงไทย
เขาก็บอกว่าปกตินะแต่ทางเราอยากให้
ธนาคารกรุงไทย อันนี้ก็จะเป็นตลาดนี่ ตลาดสดเทศบาลตรงไฟแดงเลี้ยวขวานะคะ แล้วก็จะเป็นสถานีตำรวจ แล้วก็โรงเรียนพดุงนารีค่ะ
เราก็กลัวระหว่างที่เดินทาง
ไฟเขียวค่ะ ไปได้แล้วจ้ะ รถคันหน้าก็ช้ามากเลยอ่ะ ชะลออะไรไม่รู้ หรือว่าเขาตื่นเต้น
ความที่เรากังวลเนาะมันหลุดพบได้ไหม
ข้างหน้าก็จะเป็นหอนาฬิกานะคะ นี่สถานีตำรวจภูธรสารคาม อุ้ยก่อสร้างใหม่ ก่อสร้างเพิ่มจ้า อันนี้ก็จะเป็นตลาดสดเทศบาลเมืองมหาสารคาม อันนี้ก็จะเป็นหอนาฬิกาแล้วก็ไปรษณีย์ค่ะ เราจะขับรถตรงไปเรื่อยๆนะคะ เราจะไปทะลุนอกเมืองไปเลยจากฝั่งนี้ค่ะ
แค่นี้เองถ้าเดินไปก็กิโลกว่าเอง
นี่นะคะหอนาฬิกา
ปกติก็จะทำงานอยู่หน้า
ออกขวาไปนู่น
รถเนี่ย
แล้วก็ตามรถคันนี้ไปจ้ะ นี่โรงพยาบาลมหาสารคาม
ต่อได้ทราบข่าว
ตรงไปเลยนะคะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นสถานที่ราชการแบบเยอะมาก เยอะแบบสุดๆไปเลยจ้ะ นี่ อย่าไปจี้สิคะ เขาอาจจะไม่สบายหรือเปล่า
เยอะ เราบอกวันนี้เยอะ คนดีก็มีอะนะที่เราอยู่เราก็เออคนดีก็มีเยอะ ที่เราคบหาสมาคมกัน ไว้เนื้อเชื่อใจกันว่าเราอยู่ตรงนี้
สถานที่ราชการนี่โรงเรียนวิไลเยอะมากเลย สองฝั่งเลยนะคะ ทั้งโรงเรียนทั้งวิไลศาลหลักเมืองก็อยู่นี่นะ อันนี้ก็จะเป็นเอ่อ โรงเรียนสารคามพิทยาคม นะคะ โรงเรียนมัธยมค่ะ สารคามพีคค่ะ อันนี้ข้างหน้า นี่ ไฟเขียวทำไมอ๋อ
เป็นอะไรที่หลานเป็นคนไม่ยอม
อันนี้ก็จะเป็นไฟเขียวนะคะ
ประเด็นน่ะ ใช่ใช่
นี่ค่ะ โอ้โห อันนี้ก็จะเป็นโรงเรียนหลักเมือง อันนี้ก็จะมีวิทยาลัยเทคนิคมหาสารคามค่ะ นี่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นศาลหลักเมืองค่ะ ศาลหลักเมืองมหาสารคามอยู่ตรงนี้นะคะ เสร็จแล้วก็ตรงไปอันนี้ก็ไฟเขียวค่ะ นี่ เราจะไปถึงสามแยกกาฬสินธุ์แล้วก็จะเลี้ยวขวานะคะ นี่ค่ะ สามแยกกาฬสินธุ์แล้วก็จะเลี้ยวขวา ตรงไปนะคะ เราจะถึงสามแยกกาฬสินธุ์ตรงไฟแดงนี้เราก็จะเลี้ยวขวานะคะ ถ้าตรงไปก็จะไปขอนแก่นค่ะ ไปทางมหาวิทยาลัยมหาสารคามค่ะ เราจะเลี้ยวขวาตรงนี้ นี่ค่ะ ไฟเขียวพอดีเลย เย้ เมืองมหาสารคาม ขวาจ้า เลี้ยวขวาค่ะ
แฟนบอกว่าที่ทำงานตีสามกับสามกิโลไม่มีอะไร ก็ยังบอกว่าอากาศเย็น
อันนี้เขาจะทำเป็นอะไร ถ้าเป็นเซเว่นน่าจะยากนะ เพราะว่า มันไม่มีที่จอดรถค่ะ ยากอยู่นะ ไม่น่าใช่ ฮะ
อยู่อะไร ลูกค้าอยู่ข้างในคนเดียวอีกคนนึงออกไปข้างนอกไม่เข้า
ไฟเขียวแล้ว แล้วเราก็จะเลี้ยวขวานะคะ อันนี้เขาจะเป็นไฟเขียว เราต้องรอสัญญาณไฟน่าจะเลี้ยวขวา ถ้าไม่เขียวไปไม่ได้นะคะ อันนี้เขาจะเรียกเสนอสามแยกกาฬสินธุ์ค่ะ นี่ไงค่ะ น้องหญิงถ่ายบรรยากาศที่เมืองค่ะ เมืองมหาสารคามจ้า ตรงไปเรื่อยๆเราจะผ่านมมสนะคะ มมสเก่า แล้วก็มมสใหม่ แล้วก็บิ๊กซีสถานที่สำคัญ แล้วก็แม่น้ำชี แล้วก็ตรงไปก็จะไปอำเภอกยางตลาดนะคะ แล้วก็ เข้ากระทรวิชัยก่อนยางตลาด แล้วก็เข้าเมือง กาฬสินธุ์ค่ะ ถ่ายบรรยากาศให้เพื่อนๆดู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  นี่ค่ะ รถก็ได้เป็นรถสองแถวก็จะช้าหน่อย
ก็ มาค่ะตัดภาพมาดูบรรยากาศนะคะที่ ด่านบ้านของลึกนะคะ ซึ่งก็ต้องบอกเลยว่าตรงจุดนี้เอง
ตรงไปนะคะ อันนี้ขับรถตรงไปนะคะ ก็จะเจอมมสค่ะ เดี๋ยวถ่ายคลิปให้ดู วิวมมสนะคะ
ทำอะไรชอบทำโง่
นี่นะคะ วิวมมสค่ะ
สิบนาฬิกาตอนนี้ยังไร้วี่แววที่จะ กลับมานะคะ ญาติก็ร้องไห้เลย
นี่นะคะ วิวทิวทัศน์มหาวิทยาลัยมหาสารคามจ้า นี่ค่ะ ถ่ายให้ดูจ้า
บอกเลยว่า
นี่ค่ะ อันจะเป็นสามแยกไฟแดงเข้ามมสเก่านะคะ นี่ค่ะ อันนี้หอประชุมเวลาเข้ามารับปริญญาเข้ามารับอยู่นี่ค่ะ หอประชุมนะคะ สวยอยู่นะ แต่อาจจะต่ำนิดนึงค่ะ อันนี้ก็จะเป็นโรงแรมมหาลัย นี่ค่ะ มหาวิทยาลัยมหาสารคาม อันนี้จะเป็นป้ายโฆษณานะคะ อันนี้จะเป็นไฟแดงค่ะ เลยมานะคะ เราก็จะเจอสามแยกไฟแดงค่ะ เลี้ยวซ้ายไปขอนแก่นค่ะ ไปบรบือได้ค่ะ ตรงไปจะไปกาฬสินธุ์นะคะ น้องหญิงเลยค่ะบรรยากาศไม่ให้เมืองจ้า เที่ยวเมืองสารคามจบเพียงแค่นี้นะคะ เดี๋ยวค่อยเจอกันคลิปหน้าที่กาฬสินธุ์ค่ะไปละค่ะ